ผมฐิติกันต์ ฐิติพฤฒิกุล ผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ต พรรคประชาชน เขตอำเภอถลางและตำบลกระทู วันนี้ผมมีเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องชาวภูเก็ตมาปรึกษาหารือท่านประธานดังนี้ครับขอสไลด์ขึ้นเลยครับขณะนี้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเช่นบริเวณตำบลเชิงทะเลบริเวณป่าสักซอย1ซอย3ซอย5ซอย8ซอยลายัน7ซอยบางเทา7หน้าสวนน้ำบลูทรีหรือตำบลเทพกระษัตรีบริเวณบ้านป่าคลองชีพหมู่9น้ำท่วมหนักมากบ้านเรือนและที่ดินได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเนื่องจากมีสิ่งก่อสร้างขวางทางน้ำมีเศษดินและวัสดุก่อสร้างที่ไหลมาอุดตันในลำคลองต่างๆส่งผลให้น้ำท่วมเนื่องจากคลองระบายน้ำไม่ทันน้ำไม่มีที่ไปการแก้ปัญหาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นติดขัดปัญหาเรื่องแนวเขตการปกครองมีหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องฝากไปยังนายกรัฐมนตรีให้มีการออกแบบระบบระบายน้ำทั้งจังหวัดภูเก็ตเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากตรวจสอบโครงการอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ที่สร้างทับลำรางขวางทางน้ำหรือถมที่ดินเพื่อเปลี่ยนทางน้ำว่าดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่และให้เร่งจ่ายเงินเยียวยาแก่ผู้ประสบภัยด้วยครับเรื่องที่2มีการลักลอบตัดไม้บนเทือกเขากำมะลาบริเวณตำบลกระทู้และตำบลศรีสุนทรฝากไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรวจสอบด้วยนะครับว่าการตัดไม้ เป็นยังไงบ้างมีรายงานผลการดำเนินคดีบ้างไหมว่าจับกุมได้แล้วกี่รายและให้เร่งฟื้นฟูให้กลับมามีสภาพดังเดิมด้วยครับเรื่องสุดท้ายครับ ได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากตัวแทนพรรคประชาชนในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ เรื่องการขออนุญาตใช้ไฟฟ้าในเขตอุทยานแห่งชาติ ประชาชนบ้างบางนะหมู่10ตำบลสำนักแต้วอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างร้องเรียนถึงปัญหาสาธารณูปโภคไฟฟ้าซึ่งตั้งแต่หมู่บ้านปี 2508 จนถึงปัจจุบันยังไม่ได้มีโอกาสใช้ไฟฟ้าเลยครับนอกจากนี้ยังมีปัญหาอื่นๆเช่นการขึ้นทะเบียนศาสนสถานมัสยิดอิบา ดุลรอมานให้ถูกต้องการโค่นต้นยางพาราที่หมดอายุปรับปรุงซ่อมแซมถนนไม่สามารถทำได้ประชาชนพยายามขออนุญาตมาโดยตลอดแต่ยังไม่ได้รับอนุญาตจึงฝากไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งอนุญาตการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะการไฟฟ้าให้ประชาชนในพื้นที่ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ